สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็จะมาดูในส่วนของรหัสความปลอดภัยของ Google นะก็ต้องบอกว่าจริงๆมีน้องคนหนึ่งนะครับเขาจะเข้าไปเปลี่ยน AdSense อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วปรากฏว่าไอตอนเขายืนยันตัวตนเข้าสู่ของ Google อะครับเข้ารหัสเข้า password อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ขึ้นเป็น password ให้กรอกนะแล้วมันก็จะแบบไม่เหมือนว่าต้องเข้าจากโทรศัพท์หรืออะไรอย่างนี้แล้วเขาให้หารหัสความปลอดภัยเพื่อมากรอกป้อนรหัสปรากฏว่าเราก็หากันอยู่ครับเป็นวันเลยหาไม่เจอนะครับจนในที่สุดผมก็หาจนเจอจนได้นะทุกคนโอเคก่อนไปดูว่ารหัสความปลอดภัยอยู่ตรงไหนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ อย่างแรกเลยหน้าตาเป็นอย่างนี้เขาจะถามเราว่ายืนยันว่าเป็นคุณก็คือการยืนยันตัวตนก่อนเข้าไปสู่ระบบของ Google ใช่ไหมโดยปกติก็ใส่ password หรือไม่ก็ให้ใส่เป็นแบบ SMS ส่งข้อความมาแล้วก็ให้เราเอาข้อความเนี้ยเอาตัวเลขเนี้ยไปกรอกนะครับ <coughs> แต่ปรากฏว่าอันเนี้ยเขาให้ใส่รหัสความปลอดภัยนี่ตรงนี้รหัสความปลอดภัยผมก็หาไม่เจอครับทุกคนทำยังไงดีก็หาไปเรื่อยๆจนเจอจนได้นะครับมาดูว่าอยู่ตรงไหนนะเราเข้าใจว่าเข้าไปที่ Google นะจริงๆไม่ใช่นะครับเขาให้เราไปที่ตรงนี้ครับดูนะเขาจากโทรศัพท์มือถือของเรานะครับที่เราล็อกอินอีเมลของ Google เนี้ยอยู่นะ Gmail นะ ไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับการตั้งค่าตรงนี้เลยของเครื่องใครก็ไปหาการตั้งค่าในเครื่องของตัวเราเองนะครับพอเข้าไปการตั้งค่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมเราก็เลื่อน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 ไปเรื่อยๆจนมาเจอคำว่า Google นี่คำนี้เลยครับ Google กดให้เรียบร้อยกดเข้ามาก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับตรงนี้เช็คให้ดีนะว่าอีเมลเนี้ยเป็นอีเมลที่คุณต้องการจะเข้าสู่ระบบหรือเปล่านะครับถ้าสมมุติไม่ใช่นะแล้วเรากดเข้าไปหา password เนี่ยมันก็จะไม่เขาเรียกอะไร password ก็จะผิดนะครับตรงนี้เปลี่ยนอีเมลได้นะลองดูว่าใช่อีเมลที่เราต้องการจะเข้าหรือเปล่านะครับจากนั้นให้เรากดคำว่าจัดการบัญชี Google ปุ่มนี้นะครับผมตอนแรกผมไปเข้าจากหน้าเว็บไงมันก็เลยไม่เจอบัญชี Google ก็จะเข้ามาสู่หน้าแรกนะครับทีนี้สิ่งต่อมาที่เราต้องหาก็คือคำว่าความปลอดภัยคุณดูแถวบนนี้ให้ดีนะครับแถวบนนี้นะตรงนี้หาไม่เจอใช่ไหมให้เราเลื่อนไปทางขวาหน่อยหนึ่งเลื่อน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 มาเนี้ยก็จะเจอคำว่าความปลอดภัยนะครับความปลอดภัย มาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ เลื่อนลงมาอีกเลื่อนลงมาค่อยๆเลื่อนลงมานะทุกคนจนมาเจอหน้านี้นะครับจนมาเจอหน้านี้ตรงนี้การลงชื่อเข้าใช้ Google แบบนี้นะครับมันจะมีคำว่ารหัสความปลอดภัยอยู่นี่ตรงนี้เลยรับรหัสแบบใช้ครั้งเดียวเพื่อยืนยันตัวตนของคุณนะกดเข้าไปครับมันก็จะเด้งเข้ามาสู่หน้าของ Google นะบริการของ Google นะทุกคนก็จะมีชุดรหัสโผล่มาให้รหัส1รหัส2นะครับรหัสนี้มีเวลา15นาทีมันจะเปลี่ยนทุก ทุกๆ 15 นาทีนะ เราก็เอารหัสตรงนี้นะครับ เข้าไปกรอกให้เรียบร้อยเท่านั้นเอง จบแล้วทุกคนสำหรับวิธีการหารหัสความปลอดภัยนะครับ ที่ผมงมอยู่ 1 วันเต็มๆนะ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม